นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ เชิญฟังกันทั้งหลาย บรรยายสารพัด ประวัติหลวงปู่มั่น เถราจารย์วิปัสสนา ชาวไทยต่างนอบน้อมทาง เคารพและบูชา ชาวโลกเห็นคุณค่า ผู้นำพาความรุ่งเรือง ในยุคพุทธกาลทาน ซึ่งทานในผู้เฟือง ทำมาให้เป็นเครื่อง ประเทืองใจให้มวลชน ครบรอบ150 ปีใน ครั้งนี้เป็นมงคล ชาวไทยใจสุขล้น ทั่วธราดลต่างเปรมปรี สหปร ชาชาติใด พระการคุณความดี ซึ่งท่านสละชีวิตมอบไว้ในหนทาง มวลมนุษย์สาใน โลกาให้พ้นกรรม บาปเวรที่เคยทำ ลดละเลิกเพิกไพบูลย์ สาขาสันติภาพธรรม คำชาก่อเกื้อหนุน จารึงตรึงพระคุณ พันร้อยเท่าพันทวี ต่อไปจะขอกล่าวถึง เรื่องราวพระเมธี วันพฤหัสบดี ที่ 20 เดือนมกราคม ศ. 2413 พระวันที่อามา ท่านเกิดเป็นลูกชาวนา อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบล บวชตอนอายุ 15 ลา สิกขาเพราะความจน อายุ 17 ผ่านพ้น ด้วยเหตุผลของบิดา ต่อมาอีก 5 ปีฟ้า พระบิดาได้นำพา 12 มิถุนา 2436 บวชอีก อายุ 22 วัน สีทองเมืองราชธานี หลวงปู่เสาร์เป็นผู้ชี้ ที่วันเรียกทำวิปัสสนา ไปอยู่วัดประทุมวนารามเมือง ถึงยามตามไปหา เพื่อสดับธรรมเทศนา พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จากนั้นปฏิบ ติไทย แชมป์ชั้นเรื่องกรรมฐาน พาเข้าทำถูกสถาน มีพระอาจารย์อีสานเหนือ ไปลาวพม่าคณา ศิษยานุศิษย์มากเหลือ ติดตามด้วยความเชื่อ และเลื่อมใส ใจศรัทธา ต่อมาเจริญในธรรมพร้อม น้อมนำคำสอนมา สมาธิภาวนา ผู้คนศรัทธาทั่วภาคใต้ ต่างชาติก็เลื่องลือเพราะ ท่านคืออาจารย์ใหญ่ ผลงานมีมากมาย ท่านทั้งหลายคงรู้ดี ถึงวัยแก่ชรา อายุพรรษา 57 ปี จึงหยุดทำหน้าที่ วัดป่าหนองผือนา นาย อำเภอพนานิคมสร้าง สอนอบรมศิษย์มากมาย สกลนครชื่อเสียงไกล คนทั้งหลายต่างรู้จัก ถึงคราววาระสุดท้าย ผู้ใด อาพาธนา ความตายไม่เว้นว่าง หลวงปู่เจ้าควบกลับไป 11 พฤศจิกาพวง ราชาโศกเศร้าใจ สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ใน พ.ศ. 2492 ประชุมเพลิงสรีระสังขารพวง พระอาจารย์ตามคันลอง ลูกเหมือนอัฐิธาตุทอง หลวงปู่มั่นท่านเก็บไว้ ที่วัดป่าสุทธาวาตัง มณฑาเชิงชุมสุดท้า ย ซีรีรวมอายุได้ 80 ปีที่ความรู้ ต่อมา พวกเรามาเอง ซึ่งสาและเชิดชู สาธุดีหลวงปู่ มันผู้มีคุณต่อโลกของเรา
ค่ะจบลงแล้วนะคะสำหรับทีมแรกในระดับมัธยมศึกษา ต่อไปเชิญทีมที่สองค่ะ จากโรงเรียนบ้านอุดมนะคะ เด็กหญิงวันวิสาทาบุตรดา 2เด็กหญิง อภิสราสิริบุตร 3เด็กหญิงนฤมลคำอ่อน 4เด็กหญิงกันติยาภา